สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแพรก็อยู่ที่หน้าโรงหนังเมียงดงนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าเมียงดงเธียเตอร์นั่นเองค่ะ และตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้เพื่อนๆจะมองเห็นสตรีทฟู้ดทันทีเลยค่ะ แต่มาช่วงตอนเย็นๆนะคะ มองไปทางนู้นนะคะ โอ้โห ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีของน่ากินเยอะสุดๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าแพรวเนี่ยจะกินอะไรบ้างค่ะ ที่เมียงดงสตรีทฟู้ดนี้ค่ะ ร้านแรกก็คือสตรอเบอรี่ไดฟุกุค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆนะคะ ถั่วแดงแล้วก็แป้งไดฟุกุนะคะ คือฟินที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วน 8,000 วอนหรือ 200 กว่าบาทอ่ะ มันคือราคาสตรอเบอรี่ทั้งแพ็คนะคะ ต้องขอโทษจริงๆที่ลืมราคาไดฟุกุสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ขอแก้ตัวด้วยการชิมให้ดูค่ะ ตอนนี้นะคะแพรก็ได้ไดฟุกุสตรอเบอรี่มาแล้ว1ลูกนะคะ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแพรจะทานให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง งาม โห น้ำสตรอเบอรี่ออกมาเปื้อนปากเปื้อนแขนหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกจะกัดแบ่งครึ่งให้ดูสวยๆนะคะ มันออกมาไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ <laughs> แต่อร่อยสุดๆเลยอ่ะเพื่อนๆ ฟินมาก นี่ค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความยัมมี่เนี่ยเต็มเปี่ยมเลยค่ะ ร้านต่อมานะคะ เป็นเหมือนอาหารสตรีทฟู้ดของเกาหลีค่ะ ก็จะมีพวกเค้กปลานะคะ มีบิบิมบับนะคะ และที่แพรรู้สึกสนใจมากที่สุดนะคะ ก็คือซุนแดค่ะ ไส้กรอกเลือดเกาหลีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ น้องน้ำอิงบอกว่าคือแบบมันน่ากินมากค่ะ แพรก็เลยจัดมาเลยค่ะ 1ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับไส้กรอกอีสานวุ้นเส้น แล้วก็เลือดหมูอะนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มันก็จะมีแบบเขาจะโรยเกลือมาด้วยนะคะ เป็นเม็ดๆเลย เพื่อนๆ รสชาติดีมาก อร่อยอ่ะ หุยดูดิคะ กินต่อได้เลยอ่ะ คือแบบมันมีความแบบวุ้นเส้นเลือดหมู ไส้กรอกอีสาน แล้วก็เค็มนิดๆนะคะ คืออร่อยสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ ซุงแดอันนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ คือน้องน้ำอิงไปกินร้านหนึ่งนะคะ เขาแบบใส่มาทั้งเครื่องในเลยค่ะ อันนั้นเนี่ย คนไทยอาจจะตกกระจายนะคะ มากินแบบสตรีทฟู้ดที่เมียงดงเนี่ย น่าจะกินง่ายกว่า เพราะว่าเขาทำให้นักท่องเที่ยวกินง่าย อาจจะไม่ได้แบบเป็น original 100% นะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ โอ้โห ร้านนี้เห็นแล้วต้องหยุดดูเลยค่ะเพื่อนๆ มันจะมีหอยอยู่ในตู้นะคะ แล้วพี่ผู้ชายเนี่ย เขาก็จะเอามีดเซาะหอยออกมาค่ะ แล้วก็หั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นที่แบบพอคำพอรับประทานค่ะ นี่ค่ะก็คือวิธีการหั่นของพี่ผู้ชายนะคะ กลมๆเนี้ยอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยหิวหิว จากนั้นนะคะก็เอาหอยทั้งหมดค่ะ มาใส่ในเปลือกแล้วก็รินน้ำออกนะคะ แล้วเอาวางที่เตาค่ะ พี่ผู้หญิงก็จะย่างกับเนยแล้วก็ชีสนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ย่างด้วยไฟอันนี้เลยค่ะ ย่างมันไปอย่างเงี้ย ยืนพ่นไฟฝะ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 อย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเวลาเลยค่ะ คือพี่เขาแบบ ดูเป็นผู้หญิงที่เท่มากค่ะ ดูแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีมากค่ะ ก็ย่างไปฉีดฉีดฉีดย่างไปนะคะ ยังสงสัยอยู่เลยว่าเขาไม่ร้อนหรือไงนะคะ เพราะว่าเราแค่อยู่ใกล้ๆอ่ะก็ร้อนแล้วค่ะเพื่อนๆ หอยอันนี้ก็จะย่างพร้อมกับเนยชีสแล้วก็ข้าวโพดนะคะ หน้าตาน่าทานมาก ค่ะ ราคา 10,000 วอนนะคะ หรือประมาณ 300 กว่าบาทค่ะ และนี่นะคะก็คือของแพรวเองค่ะ ชีสยืดๆ หอยใหญ่ๆนะคะ มีซอสด้วยค่ะ คือแบบหอยเขาใหญ่จริงๆค่ะ กินแบบเต็มปากเต็มคำมาก คือแบบมันสดนะคะ มันเหนียวแล้วก็มันหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ ได้ความหอมจากเนยนะคะ แล้วก็ได้ความแบบ ความสดจากหอยค่ะ แล้วก็ได้ความยืด ความชีสนะคะ คือแบบฟินมากอะเพื่อนๆ มาเราต้องลองนะคะ ถ้าเทียบกับที่ตลาดปลาที่เราไปอะ อันนี้ถือว่าไม่ได้แพงนะคะ ราคาโอเคเลยค่ะ กินได้ แนะนำร้านนี้เลย เดินไปสักพักก็มีร้านขาย lobster ค่ะ โห คือเนื่องจากว่าแพรวไปตลาดปลานอยังจินมา แล้วรู้สึกว่าอยากกลับไปรอบสอง แต่ว่าไม่ได้ไปนะคะ เราก็เลยกินแต่อาหารทะเลค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็เป็น lobster ย่างค่ะ ซึ่งมันตัวเล็กมากๆเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม lobster มันถึงตัวเล็กได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีประมาณสัก 2-3 ร้านในเมียงดงค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็แบบหิวอะค่ะ เริ่มต้นนะคะ เขาก็จะแบบเอามาย่างในเตานี้ค่ะ นี่ค่ะ มันเหมือนเป็น lobster แช่แข็งอะ ไม่รู้รับมาจากไหน โหดูสิคะเนื้อ แกะเนื้อให้ซะเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ มีชีสนะคะ ข้าวโพดนะคะ เอาไปย่างในเตาอบค่ะ นี่แหละค่ะของเราค่ะ โอ้ยโคตรน่ากินเลยอ่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ รอไม่ไหวแล้ว ขอเอาเข้าปากแล้วนะ
นุ่มสด หอมเนย อร่อย
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอติมดอกไม้ค่ะ เห็นมา2วันแล้วค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ ความสวยนี่ชนะเลิศเลยนะคะ แพรวถ่ายวิธีการทำเป็นรูปดอกไม้มาให้ด้วยค่ะ เหมือนจะไม่ยากนะคะ แต่ทำไมมันดูยากจังเลยคะ <laughs> ก็พี่เขาทำไอติม จัดทรงอย่างกับเป็นดินน้ำมันนะคะ คือดูแบบควบคุมง่ายมากเลยค่ะ ออกมาเป็นดอกไม้แสนสวยเลยค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ ถ่ายรูปกัน กินก่อนดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่า รสชาติดีนะคะ
ไหนเห็นหน้าตากันดิ ไม่เห็นหน้าตาข้างบนเลย
อร่อยมาก ไอติมอร่อยมาก ถ่ายรูปให้หน่อย